เหมือนความจำเครื่องมันเยอะแล้วอะ
จะขอเป็นยามเฝ้าหน้าประตูได้ไหม ร้องไห้วันใดให้ฉันดูแล ใจเธอ ร้องไห้วันใดให้ฉันดูแล ใจเธอ ต้องมีสักวันต้องมีสักวัน ท่องคำเติมฝัน ปลอบใจรอวันที่คอยแสนไกล วันที่ทุกอย่างเปิดทางให้สมดังใจ ถึงนานเพียงใด หัวใจจะคอยจะทน ขอใครสักคนยอมทนร่วมทางคือเธอที่หวัง ถึงแม้ทุกอย่างยังดูมืด
อ่ะเดี๋ยวพี่เขาจะเมื่อยโอเคไหมพี่ฟังแล้วเป็นไง
ได้อยู่ครับ
ชัดเจนได้อยู่นะที่เหลือไปปรุงแต่งในบ้านเอาปรับแต่งเอานะเป็นอยู่แล้วนะครับยอมรับเลยนี่ก็พูดเล่นไหนได้พูดจริงมารถเก๋งแล้วรอบนึงบอกรถใส่ไม่ได้เดี๋ยวกลับเอาชุดนี้แล้วมาจริงๆด้วยขอบคุณคุณพี่นะขอบคุณเจ้ด้วยนะนะครับขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงมีวันมีคืนนะพี่นะร่ำรวยร่ำรวยนะพี่นะ
ครับผมครับครับครับ
เออชื่อร้านอาหารอะไรนะพี่
ครัวยายติ๋มอาหารป่า
ครัวอะไรนะ
ครัวยายติ๋มอาหารป่า
ครัวยายติ๋มอาหารป่าใครที่ดูช่อง YouTube ร้านขายเครื่องเสียงเด่นลูกโลดแนะนำเลยร้านนี้เด็ดนะครับถามว่าเคยไปกินยังยังพูดไปก่อน
อาหารป่าอร่อยทุกอย่าง
แซวเล่นอยู่ตรงไหนจ๊ะพี่
เพราะมันถึงเครื่องไงอาหารป่า
อ่าเข้าไป ซอยอบตเฮียจระเข้
ซอยอบตศีรษะจระเข้ใหญ่นะครับถ้าไปไม่ถูก
จระเข้ใหญ่
search Google ไปได้ไหม
ได้ครับครัวยายติ๋มอาหารป่าได้เลย
ครัวยายติ๋มอาหารป่ารับประกันอ่าถ้าคนดูนะครับที่อยู่ย่านนั้นแล้วบอกว่ามาจากร้านขายเครื่องเสียงเด่นบางบ่อมีส่วนลดไหม สักห้าเปอร์เซ็นต์ก็ยังดี
อันนี้คือช้าคือราคาถูกสุดๆแล้วผมบอกเลย
อ๋อที่นี่ถูกที่สุดแล้วอ่ะโอเคไม่เป็นไรยังไงฝากด้วยนะครับอุดหนุนด้วยละกันถ้าเรื่องเครื่องเสียงร้านเด่นกลางแจ้งนะครับเด่นบางบ่อติดถนนบางนาตราดถ้าร้านเกี่ยวกับอาหาร อาหารป่าเนาะ
ครับผม
ครัว
ครัวยายติ๋มอาหารป่าครับ
โอ้ยยายติ๋ม
ครัวยายติ๋มอาหารป่านะครับโอเคสำหรับวันนี้ขอบคุณคุณพี่ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ